โอ้ กูดึงอยู่กูดึงอยู่ กูดึงอยู่กูดึงอยู่
กูจะโดดขึ้นเนี่ย
เอาตก
เฮ้ยมันเกือบ
เสียงไอ
เออ มีแต่คนไม่สบายเนาะ
อ่ะกระโดดกระโดดไปดิ เออ
อืม อ่อนอัวให้
กูผิดเองกูผิดเอง แล้วมันมา อยู่ตรงจุดนี้จุดเดียวทำไมกันวะกูไม่เข้าใจ แล้วต่างมาโชว์ป้ายโชว์อะไรกันเนี่ย ฮะ
หวง เพื่อนไม่ให้ความร่วมมือ
เออขึ้นมา ขึ้นไปยัง ขึ้นไปยัง ขึ้นไปดิ ขึ้นไปอีก เอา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 
โอ้ย
กระโดดขึ้นมา
เออเกือบถึงแล้ว
กระโดดขึ้นมา
เออ
เออกระโดดมาทีนี้กระโดดมา เออ เอามา
อืม
เออ แล้วกระโดดมา
อืม
เออ
เฮ้ยมัน